เป็นไงกันบ้างล่ะครับ หลังจากดู Money Heist ซีซั่น ห้า Volume หนึ่ง กันไปแล้วนะฮะ เพื่อนๆหลายๆคน คงจะอารมณ์ค้างกันไม่น้อยนะฮะ คลิปนี้ดูจบแล้วมาคุยกันก็เลยจะมาบรรยายความรู้สึกส่วนตัวของผมนะฮะ หลังดูว่ารู้สึกยังไง คิดเห็นยังไง มีประเด็นไหนน่าคุยน่าบ่นครับ ก็จะมาคุยกัน เพื่อนๆคิดเห็นยังไงคอมเมนต์แสดงความรู้สึกกันเข้ามาได้เลยนะฮะ จัดกันมา มา ความรู้สึกของผมเลยนะครับ หลังดูเนี่ยไอ้เชี่ยซีซั่นนี้แม่งเดือดชิบหาย เป็นอะไรที่มันสัสๆเลยนะฮะ เรื่องราวที่ถูกวางไว้ บทที่ใส่มาเหตุการณ์หลายอย่างเนี่ย มันบีบคั้นอารมณ์คนดูได้แบบ จนถึงขีดสุดเลยจริงๆฮะ รู้สึกเข้มข้นเร้าใจแทบทุกนาทีเลยนะฮะ เป็นอะไรที่คุ้มค่าแก่การรอคอยแล้วก็เวลาในการดูของผมมากเลยนะ ผมให้เลยวะ ผมเนี่ยรู้สึกชอบที่สุดตั้งแต่ดูมาเลยก็ว่าได้ เอาไป สิบ คะแนนเต็มเลยครับ ค้างจริงๆอ่ะ นี่ขนาดเป็นแค่ part แรกของซีซั่นสุดท้ายนะฮะ ซีซั่นนี้ยังกักไว้อีก ห้า ตอนนะเนี่ย ต้องนู่นเลยเดือนธันวาไอชิบหาย แทบอยากจะ warp ไปเลยได้ไหม ไม่รู้ใครคิดเหมือนผมไหม ก็ลองยกมือหน่อย เออ ซีซั่น ห้า volume หนึ่งเนี่ย ถ้าให้พูดให้เห็นภาพนะฮะทำไมผมถึงชอบแล้วก็ให้คะแนนเยอะ สิ่งที่เห็นได้ชัดเจนเลยนะฮะ ในเรื่องของการพัฒนาจากซีซั่นก่อนๆเนี่ยคือบทแน่ๆละ บทชัวร์ ความงี่เง่าในตัวละคร บทไม่ make sense การตัดสินใจแบบแป่นๆแปลกๆ แทบจะไม่เห็นในซีซั่นนี้ part แรกเลยนะ ถามว่ามีอยู่ไหมมีบ้างแต่น้อยลงมาก อันนี้ไม่รู้ว่ามือเขียนบทเปลี่ยนคนหรือเปล่านะครับ แต่มันแบบดีขึ้นแบบทันตาเห็นมากๆเลยอะซีซั่นก่อนๆเนี่ยแม้จะเป็นซีรีส์ที่สนุก แต่รายละเอียดเนี่ยถ้าเจาะลึกกันแบบปักปักปักเอาจริงๆแล้วเนี่ย มันจะรู้สึกว่าแม่งมีอะไรตะหงิดหรือว่าน่าบ่นจับเอามาคุยกันได้แบบหลายๆฉากนะ เออจะรู้สึกไหมซีซั่นสี่เนี่ยโอ้โห เยอะมากเลยอะแบบว่ามันสนุกก็จริงแต่ให้คะแนนได้แบบประมาณ หกเจ็ด อะไรอย่างเงี้ย แต่ซีซั่นนี้สิครับแม่งมันไม่ได้รู้สึกอะไรแบบนั้นแล้วอะมันรู้สึกเหมือนเขาเกามาถูกจุดมากแล้วแบบออกมาดีไปหมด อะไรแบบนั้นเลยครับ เออมันต้องแบบนี้สิโว้ยหนังปล้น ซีรีส์ปล้น เนื้อหาปล้น มันมาโทนซีเรียสจริงจัง ดูเน้นดูแบบโทน real ขึ้นมาหน่อยเอออะไรประมาณนั้นนะครับ แจ่มเลยครับ ส่วนเรื่ององค์ประกอบอื่นๆนะครับ ที่เคยดีๆมาตั้งแต่ซีซั่นก่อนๆนี้ อย่างเช่น การปู flashback อย่างเช่นดรามงดราม่าแอคชั่นสาดกระสุน โยนระเบิดใส่กันตุ้มตามแบบว่า แล้วไม่ไม่ค่อยจะโดนกันสักเท่าไหร่อะไรเงี้ยที่เป็นจุดเด่นตั้งแต่ซีซั่นก่อนๆก็ยังคงเหมือนเดิมนะ แม่งเป็นหนังที่แบบว่ากราดกระสุนกันเป็นพันลูกแต่ยิงกันแทบจะไม่โดนเลยอะไรเงี้ยกว่าจะโดนนี่ก็บทสำคัญสำคัญแล้วไอ้ห่าถ้าใครชอบอะไรแบบนั้นจากซีซั่นก่อนๆเนี่ยมันก็ยังเป็นแบบนั้นอยู่นะ ส่วนตัวเนี่ยหลายๆคนเนี่ยอาจจะยังปรับสไตล์ไม่ได้นะ ดูไปก็ยังบ่นอยู่โอ้โหเฮียแม่งอะไรวะอะไรอย่างงี้นะ แต่สำหรับผมเนี่ยก็รู้สึกว่าก็คุ้นชินกับสไตล์ของเขาแล้วอะ มันดูโมโมเวอร์อะไรอย่างเงี้ยก็ปรับสไตล์กันไปนะถ้าคุ้นชินแล้วมันก็จะเฉยๆแล้วก็รู้สึก enjoy ไปกับมันได้อย่างสบายๆนะอย่างซีซั่นเนี้ยผมรู้สึก enjoy นะฉากแอคชั่นอะไรแบบนี้มันจะเป็นออกในสไตล์แนวนี้แล้วนะฮะของ Money Heist อะนะก็เลยรู้สึกว่ามันสนุกครับหรือฉากคุยกันอย่างเงี้ยไอสัตว์เอ้ยเหนื่อยชิบหายนะใครอ่านซับเนี่ยจะรู้เลยว่าการคุยกันของคนสเปนเนี่ยคุยกันได้รวดเร็วมากเลยในซีซั่นนี้ก็ยังคุยกันเร็วมากนะฮะถ้าใครไม่ได้ดูภาคไทยนะ เห็นว่าเขามีภาคไทยแล้วนะ Money Heist เนี่ยมาดูซับแบบเดิมก็ได้อารมณ์แบบเดิมๆนะอย่างว่านะดูซับมาตลอดจะไปดูภาคไทยมันก็แปลกๆนะผมก็ยังดูซับคุยสเปนอยู่เหมือนเดิมนะครับโอ้ยเหนื่อยไม่น้อยนะฮะดราม่าเยอะด้วยนะมีการคุยกันเยอะสมใจนะสมใจอันนี้ไม่รู้เหมือนกันว่าหลายๆคนคิดกันยังไงแต่ผมแม่งชอบมากเลย ส่วนมีอะไรอยากคุยสปอยบ้างอ่าหลังจากดูซีซั่นห้า volume หนึ่งไปผมขอแยกคุยมาเป็นข้อๆเม้นแบบเมาส์มอยกันนิดหน่อยแล้วกันนะฮะเอาแบบว่าที่สำคัญนะฮะหนึ่งเลยครับโอ้โหคงจะเป็นประเด็นไหนไปไม่ได้คือการตายของโตเกียวแน่นอนบอกเลยว่าถ้าจะยกประเด็นไหนมาคุยเนี่ยแค่คิดก็ขนลุกแล้วอ่ะมันต้องพูดข้อแรกจริงๆไอเราก็แปลกๆตั้งแต่เปิดหัวเปิดตัวซีซั่นนี้แล้วนะว่าโตเกียวเนี่ยนางดูบท drop ๆไปนะทั้งๆที่แบบเด่นมาตลอดทุกซีซั่นอะไรอย่างงี้ใช่ไหมหรือจะเก็บไว้เล่นใน volume สองนะอะไรอย่างงี้นะคิดแบบในใจอยู่เหมือนกันนะฮะแต่จู่ๆเว้ยตอนท้ายเว้ยตอนห้าเนี่ยนางก็เด่นขึ้นมาแบบเหมือนมีนัยยะอะไรบางอย่างขึ้นมาแบบงงๆเว้ยตรงนี้คือแบบจู่ๆก็เด่นขึ้นมาแบบแปลกๆเว้ยรู้สึกเหมือนกันป่ะเพราะมีการเล่า flashback เรื่องราวในอดีตของนางกับแฟนที่เคยปล้นด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยเยอะแล้วก็ให้เห็นรายละเอียดแบบก่อนจะเข้าแก๊งอะไรอย่างเงี้ยเนาะและสุดท้ายเนี่ยนางก็ระเบิดพีชีพตายไปกับการเดียโอ้โห จากนี้ทำเอาคนดูน้ำตานองแล้วก็สะเทือนใจแบบสุดๆแน่นอนอารมณ์บีบคั้นมากครับเออเชื่อไหมผมยังคิดอยู่นะครับว่าคนเขียนบทเนี่ยไม่กล้าให้โตเกียวตายหรอกจนจะจบอยู่แล้วก็ยังคิดว่าไม่ไม่ตายหรอกไม่ตายหรอกยังไงเขาก็ต้องให้โตเกียวรอดเพราะนางเนี่ยน่าจะเป็นเหมือนเป็นนางเอกของซีรีส์เหมือนเป็นคนเล่าเรื่องของ Money Heist เลยนะจะมีเสียงของนางเอกเนี่ยชอบแบบเป็นคนเล่าเรื่องอะไรอย่างนี้ใช่ไหมโอ้ยขนาดโดนยิงแขนยิงขาโดนยิงเสื้อเกาะจนแบบจะพรุนแล้วอะก่อนจะเสียสละตัวเองสกัดพวกทหารอะไรอย่างเงี้ยก็แบบยังคิดนะไม่กล้าหรอกให้โตเกียวตายอะไรอย่างเงี้ยนะฮะเออแต่สุดท้ายแม่งตายจริงแฮะมันเลยกลายเป็นเหมือนไม่คิดมาก่อนว่าโตเกียวจะตายอ่ะมันเลยกลายเป็นช็อกอ่ะเซอร์ไพรส์อ่ะเลยกลายเป็นว่าบทที่โตเกียวตายเนี่ยน่าจะเป็นบทที่สะเทือนใจแล้วก็เหนือความคาดคิดของใครหลายๆคนที่สุดยิ่งกว่าไนโรบีตายในซีซั่นสี่อีกเนาะเออแบบว่าเหนือความคาดคิดมากแล้วก็น่าจะเป็นการตายที่เศร้าที่สุดใน Money Heist แล้วล่ะคงไม่มีใครดึงอารมณ์ได้มากกว่านี้นอกจากศาสตราจารย์จะตายแล้วล่ะ แถมตายไม่พอนะตอนจะตายเนี่ยอารมณ์มันยังส่งซะแบบว่าโอ้โห มีเพลงขึ้นมีแบบบิวอัพแบบโอ้โหจนคนดูจะต้องคล้อยตามอ่ะไม่ว่านางจะลงข้างลิฟต์ลิฟต์ส่งอาหารหรือว่าลีโอจะมาเจาะช่วยเจาะพื้นอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่สามารถช่วยอะไรนางได้มันเป็นอะไรที่แบบว่าหมดหนทางมากแล้วก็ทำให้แบบว่านางจะต้องตายนี่แหละโอ้โหเป็น the best scene ซีนหนึ่งของซีรีส์เรื่องนี้ไปเลยแหละผมว่านะและน่าจะเป็น best เลยน่าจะเป็นอันดับหนึ่งเลยผมเดาเลยว่าไม่น่าจะมีฉากสะเทือนใจได้มากกว่านี้แล้วล่ะใน volume สองนะโอ้โหมันก็เลยทำอะไรให้การตายของโตเกียวเนี่ยใครไม่ชอบผมไม่รู้นะแต่ผมรู้สึกชอบมากเลยมันเกินความคาดคิดนี่แหละไม่รู้ว่านางจะโผล่มาใน flashback หรือว่าออกมาเป็นอะไรเป็นเรื่องเล่าอะไรอย่างนี้อีกหรือเปล่าก็เลยทำให้เนี่ยซีซั่นนี้ที่ผมให้สิบคะแนนก็เพราะฉากโตเกียวตายนี่แหละมันเป็นอะไรที่ยิ่งใหญ่จริงๆเออหลายๆคนเนี่ยอาจจะสงสัยทำไมโตเกียวไม่กระโดดลงไปลิฟต์ส่งอาหารช่องแคบๆนะโอ้โหโดดไปขนาดนั้นมือนางเจ็บด้วยไม่ไหวแน่นอนครับโดดลงไปเชื่อตกลงไปชั้นล่างสุดตายแม้ว่าจะเอาหมอนมารองหรืออะไรเงี้ยเหมือนทำเป็นพิธีเฉยๆอ่ะเหมือนทุกคนรู้แหละว่าถ้าโตเกียวโดดลงมาตายแน่ใส่มงใส่หมอนก็ตายแน่แต่โตเกียวก็เลยไม่โดดดีกว่าโดดลงไปก็ตายยอมเสียสละยิงสกัดให้เพื่อนดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยเป็นประโยชน์กว่านะฮะอ่าหลายคนก็คงจะคิดว่าทำไมไม่โดดนะฮะโดดไปแม่งไม่รู้ว่าเป็นยังไงนะฮะเนี่ยตายแน่เนี่ยแล้วถ้าให้พูดถึงเรื่องการตายแล้วนะของโตเกียวจะให้พูดถึงการตายใน volume สองถ้าเป็นแบบนี้แนวโน้มโอ้โหมีอีกแน่นอนเลยน่าจะมีคนตายที่แบบว่าในทีมอีกแน่ครับแต่ไม่รู้ว่าจะเป็นใครแล้วทีเนี้ยต้องไปทายกันเอาเองนะฮะเฮลซิงกิผมตัดไปเลยหนึ่งคนละแกรอดแน่เพราะว่าเราจะเห็นได้ว่าในซีซั่นเนี้ยเหมือนแกเนี่ยจะตายใช่ไหมเอามาหลอกคนดูก่อนและเอามาหลอกครับเกือบแย่เหมือนกันซีซั่นนี้นะฮะเกือบโดนตัดขาเกือบเลือดแบบถ้าโดนตัดขาเนี่ยเลือดน่าจะไหลหมดไม่น่ารอดให้ผมเดานะอ่ะเพื่อนๆว่าใครผมเดาไม่มะนิลาก็สต็อกโฮล์มว่ะอ่ะมีแนวโน้มมากเลยสองคนนี้น่าจะทำให้เดนเวอร์ต้องปวดใจคนนึงล่ะอย่างมะนิลาเนี่ยก็เริ่มมี something อะไรบางอย่างกับเดนเวอร์เหมือนจะชอบเดนเวอร์ด้วยหลังจากปล้นเนี่ยอยากจะให้เดนเวอร์ไปกับตัวเองบอกว่าเดนเวอร์ไม่ได้รักสต็อกโฮล์มไม่ได้รักโมนิก้าหรอกอะไรอย่างเงี้ยเนาะอ่าแล้วโมนิก้าเนี่ยตอนนี้ก็เริ่มหลอนหลอนถึงอาร์ตูโร <laughs> อาร์ตูโรนี่ก็ป่วนได้กระทั่งแม่โดนยิงยังไม่ตายนะเอาไปรักษาพยาบาลด้านนอกยังมาหลอนโมนิก้าในความคิดอีกอะโอ้โหอาร์ตูโรป่วนจริงๆครับแต่ถ้าให้ฟันธงเลยว่าใครไม่ตายแน่ๆหนึ่งคนถ้าให้ผมฟันธงไว้ตั้งแต่ตอนซีซั่นนี้ก่อนเลยผมว่าศาสตราจารย์ไม่ตายแน่นอนครับอันเนี้ยแม้ว่าจะเป็น final season แล้วก็ตามนะฮะบอกว่าจะจบแล้วก็ตามแต่ไม่แน่นะในอนาคต ห้าหก ปีข้างหน้าถ้าเขาอยากจะทำซีซั่นใหม่เนี่ยศาสตราจารย์ต้องเป็นคนเดินเรื่องนะฮะต้องยังอยู่นะยังไม่ตายถ้าศาสตราจารย์ตายเนี่ยจบเลยนะฮะ Money Heist นี่คือจบแบบจริงๆนะแต่โตเกียวตายเนี่ยมันก็ยังมีศาสตราจารย์ไงอ่าไปปล้นที่อื่นหรือว่าไปทำภารกิจอะไรที่อื่นได้ไงคนวางแผนไงอ่ายังยังต้องเป็นศาสตราจารย์ต้องยังอยู่นะสองซีรีส์เรื่องนี้จะจบยังไงนะอันนี้โอ้โหเป็นประเด็นที่แบบน่าคุยมากเดาแม่งยากเหมือนกันนะว่าจะจบแบบ happy ending หรือว่าจะจบแบบ bad ending จะจบแบบสวยหรือว่าแบบไม่ดีนะฮะการเอาทองออกไปเนี่ยจะทำได้ตามแผนที่วางไว้หรือเปล่า ดูศาสตราจารย์เองก็เริ่มตันๆแล้วเหมือนกันนะเริ่มหมดมุกแล้วเหมือนกันหลังจากโดนเซียร่าเล่นงานอะไรอย่างเงี้ยผมว่าน่าจะ ห้าสิบ ห้าสิบ เนาะเหมือนจะจบสวยก็ได้จะจบ bad end ก็ดีอะไรอย่างเงี้ยมีแนวโน้มหมดแล้วฮะตอนนี้นะฮะแต่ว่าผมเทไปทาง bad end เหมือนกันนะเพราะว่าเราเห็นโตเกียวตายแบบนี้มันเหมือนว่าจะจบไม่สวยจบไม่ดีเหมือนกันแต่ที่แน่ๆเลยนะสังเกตเลยไหม ไม้ตายของแผนในการปล้นครั้งนี้ผมว่าซีซั่นนี้เราจะเห็น flashback ในการหยอดเรื่องราวของเบอร์ลินที่อย่างเคยนั่นแหละแม่งไม่ว่าจะตายไปแล้วจะต้องมีเรื่องราวของเขาเราจะสังเกต flashback ที่ปูเรื่องราวอดีตของลูกเบอร์ลินเนี่ยในซีซั่นนี้นะฮะ น่าจะเป็นการออกเปิดตัวของเขาครั้งแรกนะมั้งในซีซั่นนี้เนาะแอบหยอดเรื่องราวของลูกชายแกมาด้วยนะครับว่าในการปล้นในอดีตเนี่ยมีลูกของเขาเนี่ยร่วมปล้นด้วยนะฮะอ่าซึ่งถ้าให้ผมเดานะฮะลูกชายเขาชื่ออะไรไม่รู้จำไม่ได้นะเนี้ยยังไม่คุ้นชิน เชื่อเลยว่าในตอนท้ายแผนของศาสตราจารย์เนี่ยจะต้องมีลูกของเบอร์ลินคนนี้ออกมาเป็นตัวพลิกเกมอย่างแน่นอนเลยใน volume สองใน volume สองเนี่ยจะต้องมีบทแน่แต่ไม่รู้ว่าจะมายังไงอะไรยังไงนะแต่คงมีอะไรแน่ๆเลยครับอาจจะมาเป็น คนที่พาพวกเหล่า โจรเนี่ยเหล่าตัวเอกเนี่ยหนีออกมาจาก ธนาคารกลางสเปนหรือเปล่า ก็เป็นไปได้นะครับ โอ้โหแม่งเดายากจริงๆนะฮะแต่สามนะขอพูดอีกนิดนึงในเรื่องของเซียร่านะเออเนี้ยผมเดาได้ตั้งแต่ซีซั่นสี่เลยไม่รู้ว่าใครคิดเหมือนกันไหมแต่ผมไม่ได้พูดไว้ในสปอยนะผมว่าแล้วเซียร่าท้องโตแล้วก็จะคลอดขนาดนั้นนะฮะแบบว่ามันต้องมีสักตอนแน่ๆเลยในซีรีส์ที่ แกจะคลอดแบบว่าในช่วงฉุกเฉินนะฮะแล้วก็เป็นอย่างนั้นจริงๆน้ำคร่ำแตกโอ้โหแล้วคลอดให้พวกศาสตราจารย์ช่วยนะฮะแล้วอยู่ดีก็แบบไปเข้าพวกกับศาสตราจารย์นะฮะคลอดออกมากลายเป็นพวกโจรเฉยกลายเป็นแบบศาสตราจารย์พลิกเกมเลยนะฮะได้แบบกลับมาเป็นแบบใช้ดวงเหมือนกันนะใช้ดวงในการให้เซียร่าเนี่ยคลอดนะไม่งั้นเนี่ยมันไม่โดนแก้มัดนะพวกศาสตราจารย์กับอีกสองคนนะฮะแต่เราจะเห็นว่าเซียร่าเนี่ยเหมือนก็ยังไม่ได้เข้าร่วม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะเหมือนเข้าไปในห้องน้ำแล้วเหมือนจะคิดแผนอะไรตลบหลังศาสตราจารย์อยู่เหมือนกันเขาน่าจะยังมีความคิดที่แบบจะกลับเข้าไปในทางตำรวจอยู่เหมือนกันนะฮะอันนี้ก็ต้องติดตามใน volume สองนะครับว่าเซียร่าจะเข้ากับพวกพระเอกศาสตราจารย์หรือไม่เต็มร้อยหรือเปล่าหรือว่ามีแผนตลบหลังอะไรยังไงนะครับป่วนมากเลยนะฮะโอ้โหนี่มันเหตุการณ์เนี่ยลุกลามมากเกินกว่าการเป็นการปล้นแล้วนะมันปล้นระดับโลกเลยนะเนี่ยแบบนี้นะฮะตำรวจทหารมาแล้วแม่งก็ยังทำอะไรพวกนี้ไม่ได้แต่ว่าเฮ้ยตอนทหารมาเนี่ย อากาสตาหรืออะไรชื่ออะไรคุ้นๆนะเออแบบบุกดีเหมือนกันนะเออทำให้พวกโตเกียวหรือว่าพวกอยู่ในธนาคารกลางเนี่ยลำบากเหมือนกันนะฮะยังไงก็แล้วแต่เราก็มารอเอาใจช่วยเลยกันนะครับว่า Volume สอง จะจบสวยหรือไม่นะครับ เดือนธันวาครับ โอเคครับ แล้วเพื่อนๆล่ะ มีประเด็นไหนอยากคุยอยากบ่นอยากชมอยากแบบโอ้โหรู้สึกว่าดีมากเลย หรือว่าอยากสับอะไรอย่างเงี้ยก็ลองคอมเมนต์เข้ามาดูนะครับ ผมก็ประมาณนี้แหละครับ ชอบมากเลยอะซีซั่นเนี้ยแบบพลิกความคิดของผมเลยนะ ใครดูรีวิวของผมจากซีซั่นก่อนๆจะรู้ว่าผมจะมีบ่นเยอะหน่อยแต่ซีซั่นนี้แม่งโอ้โหฟินมากเลย ชอบครับชอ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 บโอเคครับ ถ้าชอบคลิปอย่าลืมกดติดตาม subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งไว้ให้ด้วยแล้วกันนะครับ ชอบคลิป ก็ไว้เจอกันใหม่กับคลิปหน้านะครับ ช่วงนี้มาช้าหน่อยนะ ผมไม่ค่อยสบายนะ อาจจะดูช้าแล้วก็รีวิวช้าหน่อยขออภัยด้วย บ๊ายบาย ไปละ